สวัสดีครับทุกคน ทุกคนยังคงจำดราม่าเมื่อ สอง เดือนที่แล้วได้ไหมดราม่าของเกม Summer Heat เนี่ยที่ว่าเขาใช้เวลานานถึง สิบ เดือนด้วยกัน แต่กลับได้คอนเทนต์เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มเท่านั้นเอง ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจกันใหญ่นะครับ แต่ผมว่าดราม่าครั้งนั้นนะดูเทียบไม่ติดเลยกับอัปเดตครั้งนี้ของเกม Dreamland นะครับ คือ Dreamland เนี่ยเขาใช้เวลานานถึง เก้า เดือนด้วยกันในการอัปเดตนะ แต่คอนเทนต์ที่ได้นะครับกลับได้เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ทุกคนคิดเห็นยังไงกับอัปเดตครั้งนี้บ้าง ผมอยากรู้ถึงความคิดเห็นของทุกคนมากๆเลย ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอัปเดตที่น่าผิดหวังมากๆครับ เพราะว่านอกจากคอนเทนต์จะน้อยมากๆแล้ว เนื้อเรื่องเองก็ยังคงไม่ไปไหนครับ คือกระเตื้องมันนิดเดียวเองอะนะ อีกทั้งนะครับฉาก service ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนปวกเปียกมาก และคนที่เราได้ซี่ใน episode เนี้ยก็ยังเป็นคนเดิม ผมมองว่าน่าผิดหวังมากๆ และผมเองก็อยากจะรู้ว่าความคิดเห็นของทุกคนนั้นเป็นยังไงบ้างสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ครับผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องที่มันเกิดขึ้นภายใน episode ที่ สาม ให้ทุกคนเข้าใจกันเผื่อใครที่ยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะ คือเอาง่ายๆเหมือน spoil หนังอะไรอย่างเงี้ยละกันนะทุกคนนะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมรบกวนทุกคนด้วยนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้คาวบอยด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ
我们今生注定是沧桑。
เปิด episode ที่ สาม ด้วยซีนนี้นะครับ เป็นซีนที่เราเนี่ยจะได้เห็นถึงอดีตของน้องโรสและอบิเกลนะครับเผื่อใครที่ลืมว่าทั้งสองคนนั้นคือใครนะครับ ก็คือคนที่ไออเล็กซ์เนี่ยแอบหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูใน episode ที่แล้วนั่นเองครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นเขาเป็นคู่รักกันนะครับ ซึ่งกำลังแอบมาเดทกันในสวนสาธารณะแห่งนี้นะฮะ ซึ่งในจังหวะที่โรสนะครับได้ชวนอบิเกลให้ลงมาเล่นน้ำแบบสนุกสนานกันนะ แต่บังเอิญว่าอบิเกลเนี่ยเผลอไปเห็นรูปถ่ายที่โรสแอบเก็บไว้ในกระเป๋านะครับอบิเกลเลยตำหนิโรสไปว่าเราจะให้คนอื่นมาเห็นรูปนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแอบมาที่นี่นะครับอบิเกลเลยตัดสินใจว่าจะเอารูปนี้กลับไปซ่อนไว้ใต้หินดังเดิมนะครับซึ่งจังหวะที่เธอเนี่ยกำลังจะเอารูปไปเก็บเลยนะครับทันใดนั้นเองครับก็มีสัตว์ประหลาดตาแดง ผมคาดว่าน่าจะเป็น werewolf หมาป่าเดียวดายนะพุ่งกระโจนเข้าใส่เธอนะครับซึ่งภาพก็ตัดเข้ามาสู่ปัจจุบันนะครับเราก็จะได้เห็นว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไป Dreamland เลยนะครับในด้านของพระเอกเนี่ยก็กำลังเครียดเลยนะครับว่าเฮ้ยเหมยหายไปไหนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหมยนะนะครับเราก็จะได้เห็นอดีตอีกแล้วครับซึ่งอดีตเนี่ยก็จะฉายเห็นว่าจังหวะที่พระเอกกำลังเครียดอยู่เขาก็ได้ทำการโทรไปหาน้องเหมยนะครับน้องเหมยก็รับสายนะแล้วก็บอกกับเราว่าเออขอโทษนะที่จู่ๆก็หายไปเนี่ยเออตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเลยเอาเป็นว่าฉันจะพูดสั้นๆว่าตอนนี้ฉันสบายดีนะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องตามหาฉันฉันมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ธุระนะก็ประมาณนี้นะครับตัวเอกของเราก็นะมันก็ต้องมีแบบกังวลบ้างแหละมันเกิดอะไรขึ้นกับเหมยกันแน่นะทำไมเธอทำตัวแบบไม่ปกติเอาซะเลยนะครับในจังหวะที่กลุ่มเพื่อนกำลังขับรถมุ่งหน้าไป Dreamland เนี่ยก็โดนคุณเจ้าหน้าที่นะฮะมาทำการสั่งให้จอดรถก่อนทางฝั่งของนายอำเภอเนี่ยเขาก็ถามกับกลุ่มของอเล็กซ์ว่าเฮ้ยพวกมึงจะไปไหนกันมึงรู้หรือเปล่าว่าแถวเนี้ยมันเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ใจขึ้นนะตัวของอเล็กซ์เนี่ยก็แกล้งไขสื่อนะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเนี่ยคนแถวเนี้ยมักจะหายตัวไปนะมึงต้องระวังด้วยนะพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมักจะโดนเล่นเป็นหลักนะครับทางฝั่งของอเล็กซ์เนี่ยก็ นิ่งเลยนะครับคือณจังงังเลยไม่รู้จะตอบโต้ยังไงดีตัวของแดเนียลเนี่ยเขาก็เข้ามา save สถานการณ์ไว้แล้วก็พูดกับคุณตำรวจไปว่าเฮ้ยไม่มีอะไรนะพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันแค่กำลังจะไปเที่ยวที่ Dreamland จะไปสนุกสนานกันทำนองนี้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะระวังตัวเป็นอย่างดีคุณตำรวจไม่ต้องคิดมากนะพอสถานการณ์คลี่คลายนะครับทางฝั่งของแดเนียลเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นว่าตัวเอกเราเนี่ยกำลังเครียดที่ว่าเหมยหายตัวไปนะครับแดเนียลเขาก็เข้ามาปลอบเราเนาะว่าเอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันว่าเหมยเนี่ยเขาก็คงจะไม่พอใจที่เห็นนายเนี่ยมาจีบมาจ้อแจ๊ะกับฉันแล้วก็ลีอาเนาะเหมยก็เลยอาจจะไม่พอใจแล้วก็หนีกลับบ้านไปเออไม่ต้องกังวลนะก็มาปลอบเราทำนองนี้นะครับตัดภาพอีกทีเนี่ยตอนนี้กลุ่มเพื่อนมาถึง Dreamland แล้วนะครับทั้งแก๊งเนี่ยก็กำลังไปสนุกสนานกับเครื่องเล่นใน Dreamland อยู่นะครับพอเล่นเสร็จเนี่ยอเล็กซ์เนี่ยเขาไม่ไหวนะครับคือมึนหัวมากเลยถึงขั้นที่แบบต้องอ้วกแตกอ้วกแตนเลยนะครับทางอเล็กซ์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปรอที่รถนะพวกเธอพร้อมแล้วก็ค่อยว่ากันนะทางฝั่งสองสาวนะครับเขาก็เลยชวนเราเนี่ยให้ไปส่งหน่อยพอดีว่าทั้งคู่เนี่ยอยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ๆทางตัวเอกของเราเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็ทำการไปส่งทั้งสองคนซื้อเสื้อผ้านะครับในระหว่างที่เรารอสองสาวเขาแต่งตัวอยู่นะตัวเอกของเราเนี่ยก็เป็นกังวลใจหาน้องเหมยอีกรอบนะครับเขาก็เลยลองโทรไปหาน้องเหมยอีกรอบนะครับแต่ว่ารอบนี้ฮะมีสิ่งที่น่าสังเกตตรงที่ว่าน้องเหมยเขาตัดสายเราทิ้งนะครับทางตัวเอกของเราก็งงเลยว่าเออทำไมมันเป็นอย่างนี้ซะล่ะเธอตัดสายเราทำไมวะเนี่ยไม่นานนักนะครับทั้งสองสาวเนี่ยเขาก็ส่ง message มาหาเราบอกให้เราเนี่ยช่วยไปดูหน่อยพอดีว่าเธออยากจะได้ความคิดเห็นจากเราว่าเออเป็นยังไงสวยไหมอะไรทำนองนี้นะครับพอตัวเอกของเราเนี่ยเดินไปถึงห้องลองผ้านะครับก็จะได้เห็นว่าโอ้ยสองสาวเนี่ยเขาแต่งตัวแบบเซ็กซี่ใช้ได้เลยนะครับทั้งสองเนี่ยเขาก็เสนอว่าตอนนี้เหมยไม่เข้ามาขัดจังหวะพวกเราแล้วนะสนใจที่จะมาเล่นสนุกกันในห้องลองผ้าไหมคุณก็ลองเสี่ยงกันเอาเองแล้วกันนะครับสัญชาตญาณของผมเนี่ยบอกว่าแหมนอกใจไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่นะคงจะจบไม่สวยแน่ๆเลยแต่ว่าแหมกฎมีไว้ให้แหกครับพอเสร็จภารกิจแล้วนะเรากับสองสาวนี่ก็แยกทางกันนะครับในจังหวะที่ตัวเอกของเรากำลังเดินทางเพื่อจะไปตามหาร้านของฝากอยู่นะครับน้องซัมเมอร์เขาก็จะโทรมาหาเรานะครับแล้วก็มาบอกกับเราว่าเอ้ยนายพอจะว่างไหมที่จะมาถ่ายรูปให้กับฉันน่ะพอดีว่าตอนนี้ฉันอยากให้นายช่วยมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อยอ่ะฉันยอมรับตรงๆก็ได้คือตอนนี้ฉันอยากจะเสียวมากๆเลยนายมาทำให้ฉันหน่อยได้ไหมนะครับตัวเอกของเราก็ตอบตกลงหน้าตาเฉยเลยคือแบบไม่ให้เราเลือกเลยสงสัยจะติดใจตัดภาพมาที่น้องแดเนียลนะครับในระหว่างที่เธอกำลังจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเธอก็บังเอิญไปเห็นกับโปสเตอร์ของคนหายอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งรอบนี้ครับเธอมีท่าทีที่แปลกไปนะฮะเธอได้ทำการฉีกโปสเตอร์ทิ้งนะครับภาพก็จะตัดมาที่อเล็กซ์นะครับที่กำลังเครียดอยู่กับอาการมึนหัวของเขานะฮะทางด้านของแดเนียลเนี่ยเขาก็เข้ามานั่งด้วยแล้วก็คุยกับอเล็กซ์ราวกับว่าทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันมาแต่ชาติปางก่อนนะครับทางแดเนียลเนี่ยก็บอกกับอเล็กซ์ว่าฉันเนี่ยเพิ่งไปเจอโปสเตอร์คนหายมาทางอเล็กซ์ได้ยินอย่างนี้ก็งงนะครับว่าเอ้าแล้วเธอทำยังไงกับโปสเตอร์นั้นแดเนียลก็ตอบกลับไปว่าฉันได้ทำการฉีกมันทิ้งแล้วอย่างที่เธอเนี่ยขอให้ฉันช่วยทำยังไงล่ะปาดปรากฏว่าทั้งสองคนนี้ครับเขาลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแดเนียลทำไปเพื่ออะไรเพื่อการอยู่รอดของตัวเธอหรือว่าเธอเองนั้นก็เป็นคนที่ น่ากลัวเช่นเดียวกับอเล็กซ์ไม่ต่างจากกันที่ผมก็ไม่รู้นะครับรู้เพียงแต่ว่าทั้งสองคนมีบทสนทนาทำนองว่าแดเนียลนั้นจะปกป้องอเล็กซ์อยู่ข้างอเล็กซ์อย่างแน่นอนทางอเล็กซ์เนี่ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันขออะไรเธออย่างได้ไหมฉันเนี่ยต้องการลีอามากๆต้องการมากพอๆกับน้องโรสเลยเธอช่วยทำให้ลีอาตกเป็นของฉันได้ไหมแล้วภาพก็ตัดจบไปทั้งงานครับเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่เหมือนจะคืบหน้าแต่ก็ไม่คืบหน้าครับเนื้อเรื่องไม่ไปไหนเลยแม่ฉากอย่างว่านะทุกคนนะน้อยเหี้ยแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้วถึงใจอะไรขนาดนั้นเลยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันให้เบิ้มให้ระเบิดระเบ้อกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะส่วนตัวผมมองว่าผมก็ยังคงรักเกมนี้อยู่ดีนะผมชอบที่เขาแบบบิ้วมาเพียงแต่ว่า episode นี้ค่อนข้างน่าผิดหวังจริงๆต้องยอมรับแบบจริงๆเลยว่าน่าผิดหวังมากๆรอมาเก้าเดือนคอนเทนต์ที่ได้มันยี่สิบนาทีเองทุกคนเอาล่ะวันนี้เขาขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ